เลขหยังเกาะ
5 4 0
40
เออ
อีหยังอีก
509
509
เออ
งวดวันที่เท่าใดนี่5 บาทบอก
กินขนมกินขนมพุ่น
ซื้อขนมอยู่ใส่
อีพอน
อยู่พร
ตะยง
บ้านใดบ้านใด
ตะยง
บ้านใด บ้านตะหยง
เออ
เออ
อืม
มัน <laughs> จักรยานนี่ซื้อใหม่ตัวนี่ เฮ้อ ซื้อใหม่ตัวนี่จักรยานนี่
บัว
ให้เบิ่ง โอ้ จักรยานนี่ซื้อใหม่เด้มันปั่นได้บ่ เอออย่าพาไปสิให้อยู่ เออ ไปใส่ครับ ไปเกี่ยวหญ้าบอกเลขนี่ว่าบอกเลข
509
ฮะ
509
เลขหยังเกาะ
5 4 0
40
เออ
อีหยังอีก
509
509
เออ
งวดวันที่เท่าใดนี่
อีนิว
<coughs> 40กับ509
เออ
ออกอีหลีบ่น้อนี่เนาะ ออกแท้บ่นี่
เออ
ฮะ ออกแท้บ่
เออ
ออกเออ
ครับตั้ง
เออเอาสิจ้าตี เอา40กับ509เนาะ
เออ
ซื้อจะได้เกาะ
สิปุย
ซื้อปุ้ย
เออ
เออเออ <laughs> อ่ะเออก็เออ โอเค40กับ509ได้สิเอาไปซื้อ
<laughs>